ผมอยากรู้เรื่องวันนี้มันมีจ๊กมกมกจกอะไรเกิดขึ้นมามันเราประวัติเป็นไง
คือเขาไม่อยากใช้เหมือนผมเขาก็เลยใช้มกจกของเขา
อ่า มาขอก่อนไหม
ไม่ไม่ได้ขอไม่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 มีมารยาทหรอกนี่มันไม่ใช้
จริงๆแล้วเล่นกันหน้าเวที
อ่า
เล่นกันหน้าเวทีเขาแบบว่าถ้าเดี๋ยวกูดังกูไม่ใช้ก็ได้ว่าจ๊กมกอ่ะเดี๋ยวกูก็ใช้มกจกเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เลยใช้มกจก
ก็เลยแล้วก็เลยพูดเล่นๆไปจตุรงค์มกจกก็เลยกลายเป็นจตุรงค์มกจกไป
ในวงการแสดงตลกเนี่ยพี่หม่ำมีมีใครเป็นไอดอล
เราต้องเป็นตัวของตัวเราเองเลยดีกว่า
ครับผม
ตัวเขาเองตัวเองดีกว่ามันจะได้สบายใจแล้วพอมึงไปจำเขามาแล้วก็ไปเล่นนั่งเล่นจำเขา
ดังเหมือนครับเอก
ก็เหมือนเขาไปอีกใช่เอาตัวเองเป็นที่ที่ตั้งแล้วจะเราจะได้เป็นต้นฉบับของตัวเอง
เออเออ อ่าฮะพี่แล้วพี่ลงอ่ะมีไอดอลอะไรป่ะ
ไม่งั้นเป็นว่า
ก็ถ้าไอดอลทางด้านการงานการอะไรเงี้ยก็ก็ก็หลายคนนะพี่เป็ดพี่โน้ตป๋าเทพเอ่อ
รับหลังมึงไม่เคยพูดแบบนี้หรอก บอกว่าตลกรุ่นพี่กันพูดอย่างนั้น นี่นี่เขาพูดนี่